หนหน้าพี่ไเนี่ยหนนานาทิตันหนาเกิเกินกลมหัวมากยาลีลายาสิถึกตียไหมให้ยาลึกๆกลมมาของดี

อู้ดังดีตัวลูกหมูเปล่าฮินเป็นได้ทิดมวนบ่เนี่ยจะพามาลูกหมูเปล่า Nếm một chút bơ hi nè. Ồ, tụi cho ăn. Cảm ơn bác kinh khổ kia cái đồ cũng như lại thế. nhiều phao mấy là <cười> <cười> <Ồ>. Để <không? cười>